เจ็ด มัชฌริปูชิกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระมัชฌริปูชกะเถระ พระมัชฌริปูชกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ยี่สิบสาม ข้าพเจ้าทำพุ่มดอกไม้แล้วเดินไปบนถนน ได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้เลิศกว่าสมณะทั้งหลาย มีหมู่ภิกษุแวดล้อม ยี่สิบสี่ ข้าพเจ้ามีจิตเลื่อมใส มีใจยินดี และมีปิติอย่างยิ่ง จึงประคองดอกไม้ด้วยมือทั้งสองยกขึ้นบูชาพระพุทธเจ้า ยี่สิบห้า ในกัปที่เก้าสิบสองนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ดอกไม้บูชาไว้ จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาด้วยดอกไม้ ยี่สิบหก ในกัปที่เจ็ดสิบสามนับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิองค์หนึ่งพระนามว่าโชติยะ เป็นใหญ่ในแผ่นดินมีพลานุภาพมาก ยี่สิบเจ็ด คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระมัชฌริปูชกะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ มัชฌริปูชกะเถราประธานที่เจ็ดจบ